นั่งสมาธิไปได้แค่5 นาที หนังตาก็เริ่มหนัก หัวก็เริ่มโคลงเคลง แล้วก็วูบไปเลย นี่คือแขกคนที่ 3 ถีนมิทธะครับ ไม่ใช่แค่อาการง่วงนอนธรรมดาธรรมดา แต่คือความหดหู่ ความท้อแท้ และความเซื่องซึมของจิตใจ ที่ไม่อยากจะทำความเพียรต่อ เมื่อหมอกนี้เข้ามาคลุมใจ วิธีที่ดีที่สุดคือการเพิ่มความรู้สึกตัวครับ ลองทำตามนี้ 1. ลืมตาขึ้นมองไปที่สว่างๆสักครู่ 2. หายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ ให้เต็มปอดสัก 3 ครั้ง และ 3. ลองเปลี่ยนจุดสนใจจากลมหายใจที่ละเอียด มาที่ความรู้สึกของร่างกายที่นั่งอยู่แทน เป้าหมายไม่ใช่การห้ามง่วงนะครับ แต่คือการรู้ทันความง่วง แล้วหาวิธีปลุกตัวเองให้กลับมามีความรู้สึกตัวที่สดใสอีกครั้ง ฝากกด Like กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน